รีวิวเครื่องฟักไข่ ใครยังไม่มีคิสเน่บ้าง อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เจ้านี้อาจจะเป็นของคุณ แล้วใครที่สนใจไก่ฟาร์ม ก็แวะไปดูได้ที่มังยูเกมเซ็นเตอร์ ไหนใครได้กันแล้วบ้างกับเครื่องฟักไข่อันใหม่ ไอเทมสุดโกงสุดๆเลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้เนี่ยก็สามารถทำ quest ได้เลยเลยนะทำตามให้หมดแล้วก็จะได้นั่นแหละ ซึ่งบอกกันได้เลยว่าทำจนอ้วกกันไปข้างทำตาลีตาเหลือกมันเยอะมากทุกคน และพอเราได้มาแล้วความสามารถของมันก็คือ เอ่อ ยังไม่แน่ใจแฮะ มีใครมีแล้วบ้าง แต่ว่าเอาเป็นว่ามันจะเพิ่มเวลาประมาณ สาม เท่า แล้วก็จะทำให้ไข่ของเรานั้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น อาจจะใหญ่ขึ้นหรืออาจจะติด mutation ก็ได้ หรือบางทีแล้วมันอาจจะลดเวลา สาม เท่าก็ได้เหมือนกันนะ แล้วมันก็สามารถเอาพืชของเราเนี่ยใส่เข้าไปในเครื่องได้ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าให้อารมณ์เหมือนเติมของเข้าไป นั่นแหละ แล้วเพื่อนๆคิดว่ามันคุ้มกับที่ทำ quest ไปเยอะขนาดนี้ไหม เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะ และนี่คือ